Every day we live, every day we cry, every day we tripping, every day we lie, every day we kill, every day we die, every day we hustle, every day and night.
Every day we live, every day we cry, every day we tripping, every day we lie, every day we kill, every day we die, every day we hustle, every day and night.
Yeah, I'm the boy from the ghetto. I hope they remember my name. Shout out to all of my fellas and haters that try to survive in the game. ก่อนนั้นฉันเองมันยังเด็ก ไม่เคยเข้าใจในกฎเกณฑ์ ได้เพียงแค่ทำตามความฝันแล้วระบายความผิดหวังเอามาเขียนเป็นบทเพลง เขาบอกว่าโตแล้วจะเจ็บ ฉันก็เลยเลือกกำหนดเกม ไม่มองกลับหลังมีแค่แผนแล้วก็ผังถ้ามันพังเป็นเพราะฉันกำหนดเองก็เพราะว่าชีวิตมันหล่อมาเหมือนเหล็ก ไม่ยอมให้ใครมากดเอน ถ้าหากฉันตายก็แค่ฝังไม่ต้องเอาฉันไปขังไว้ข้างบนมณฑปเมรุอ่ะมีศรัทธาก็แค่เดินต่อไฟ ผ่านเสียงหัวเราะเยาะของใครต่อใคร ทางนรกกลายเป็นเพลินต่อใจมันช่างเวทนาใครเป็นรายต่อไป ทางที่เดินมันก็ไกลหนอไกลยอมเอาเลือดไปแลกแต่ไม่ยอมขอใครไม่อยากทะเลาะยอมเป็นคนขอไป แต่ทำไมมันจึงเปราะจังนะใจหนอใจ Now everybody hate, everybody like, everybody funny, everybody fight, everybody feeling, everybody sight, everybody black and everybody white, everybody rap, everybody famous, everybody step, everybody jealous.
Everybody kill for the dollar, dollar bill.
Every day we live, every day we cry, every day we tripping, every day we lie, every day we kill, every day we die, every day we hustle, every day and night.
Every day we live, every day we cry, every day we tripping, every day we lie, every day we kill, every day we die, every day we hustle, every day and night.
Yo ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเอื้อ ไม่มีใครดัน ไม่มีใครเชื่อง ไม่มีใครนำ ไม่มีใครเลื่อมใสและไม่มีใครจำ ไม่มีใครรอด ไม่มีใครยัง ไม่มีใครโลภ ไม่มีในกรรม ไม่มีใครชอบ ไม่มีใครชัง ไม่มีใครโทษเธอเลย ไม่มีใครทำ ตอนนี้กูยังไม่ตายแต่ก็จวน ในสมองอยากจะลืมแต่ก็ทวน สมาธิที่เคยมีมันก็รวน เพราะยังมีความสุขที่ต้องตักแล้วก็ตวง เข้าไม่ถึงความโศกแต่ละสวง ได้ยินเสียงค่อยๆโอดทีละควร หยิบบุหรี่ขึ้นมาต่อทีละมวน และเห็นแสงรอบตัวค่อยๆดับทีละดวง เหนื่อยและล้ากายขาแขนใจ ยังต้องไปอีกกี่หมื่นแสนไมล์บรรยากาศกี่ชั้นกี่รำแสงไล่และจะต้องผ่านพ้นอีกกี่เยื่อแผงใหญ่ ทุกๆ ครั้งเงยหน้าแหงนไป สอดสายตาบนฟ้าแสนไกล ถามพระองค์ทรงมีแผนใดได้ประสงค์สัญญาณให้ฉันตามแสงไฟ
Every day we live, every day we cry, every day we tripping, every day we lie, every day we kill, every day we die, every day we hustle.
พี่บ้า
มาตา
เอาเลย แหลงเราแหลงกันได้นี้เราแหลงกันได้พี่บ่าวเออ สวยพี่บ่าว
เมดเอเมด
นี่อะ อุ้ย โมเมนต์
มาไปบ้ามากับผมมา
ผมคนเจียงไหมครับพี่บ่าวผมคนเจียงไหม พี่บ่าวครับผมคนเจียงไหมครับ
โอ้ไม่ไหวเลยน้องบ่าวเอ้ย
พี่บ่าวเราแหลงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
ได้
พี่เอง
ผม
นี่
น้อง
แก้มือเองมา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 
โอเคครับพี่บ่าว มันจะเปิด มันเป็นเด็กกันนี้กี่
เดี๋ยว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 
โอเคโอเค
พี่บ้าผมก็แก้ทีพี่บ้าผมก็แก้ทียังไม่ให้ยากที
ไม่ให้อะพี่
ผมก็แก้ทีผมอยากแก้ผมอยากแก้ เอาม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 า
มาเลยน้องบ่าวเฮ้อ
มาพี่บ้ามา
พี่บ่าวมาหาน้องแล้ว
พี่บ้าตีอะไรตัวพี่บ้าว่าไปว่า
โอ้พี่บ่าวเจ็บอ่ะพี่บ่าวเจ็บพี่บ่าวเจ็บพี่บ่าวเจ็บ
พี่บ้าตีไม่ตายพี่บ้า
กูจะตายแล้วกูจะตาย
เฮ้ยเร็วต้นตีไม่ตาย เฮ้ย
โอ้น้องบ่าว
เฮ้ยเอาตายแล้วโอเค